สบายดี ยามแลง พี่พาน้องเข้าป่าเข้าดอน ไปนำกัน ไปนำกัน พี่น้อง <laughs> ตอนนี้กะงัวพ่อวงก็ได้ย่างไปก่อน เห็นแต่ฮอยตีน พ่อวงย่างนำก็บ่ทันพี่น้อง ย่างนำก็บ่ทัน มันไปไวอีหลี มันไปหากินหมากกะบก ตามที่มันเคยกินกันอยู่ อยู่ทางหน้านี่ละ มีต้นกระบกใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นแล้ว จ๊ะเอ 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 อยู่นี่ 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 แซ่บบ่เคยกินหมากกะบกนี่นะ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ หมากกะบกนี่นะ ปงเล็ง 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 ปล่อยให้เพิ่นกินหมากกะบกซะก่อน อีกจักหน่อยจึงค่อยไล่ไปกินหญ้า เพิ่นหักไปเองพี่น้อง บ่ต้องได้ไล่ กินหมากกะบกอิ่มแล้วไปกินหญ้า กินแซ่บ ทั้งย่ำทั้งกลืนทั้งคายออกก็มี พุ้นละ บ่อนที่เพิ่นคายอีหลีแท้ก็มันไปฮอดคอกแล้ว มื้อแลงเพิ่นก็เคี่ยวเอื้อง กระตวย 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 ละคายออก คายออก คายออก เต็มอยู่ในคอกงัวพ่อวงพุ้น พี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า คันเก็บนี่ได้เป็นสองกระเป๋า <laughs> สองสามกระเป๋าพุ้นละ จังใดกะพุ้น ฮอดฤดูแล้ง ฤดูแล้งแล้วกะมันแตกมันแห้งแล้วกะมาเก็บไปทุบคั่วสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ โลดกินโลด ค่ำแล้วได้ กินให้อิ่มเด้อ กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม แล้วก็กลับคืนคอกคืนแหล่ง ตะเว็นกะตกดินแล้วตอนนี้นะ เอาเคี้ยวกิน เคี้ยวกิน กินให้อิ่มๆ เต็มพุงเต็มท้องซะ และเมือคอกเมือแหล่ง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลักษณะทำนองนี้พี่น้องเอ้ย ทางเบื้องนั้นก็ฟ้าเมฆหมอกตั้งเค้าอยู่คือฝนสิตก สงสัยอยู่มื้อแลงนี้นะสิลงเม็ดแท้ๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ไกลๆ พุ้น ทางเบื้องนี้แฮงมืด เบื้องใต้นี่แจ้งจ่างป่าง ก็พอดีถึงยามที่พ่อวงจะได้ไล่งัวเมือผูกเมือแลงสะก่อนบาดนี้นะ เอา ไปอีกละ เมือ เมือ เมือเด้อ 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 อิ่มบ่อิ่มก็เอาส่ำนี้ละมื้อนี้นะ เมือเด้อ อีนางน้อย เมือเด้อ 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 ตัวใดบ่เมือให้อยู่เด้อ นี่ลูกน้อยของเพิ่นก็เด้ ที่เกิดปีนี้พี่น้องเอ้ย ระหว่างต้นเดือนสิงหา ที่มันเกิดก็เด้ ตัวเถิก ได้ประมาณ 3 อาทิตย์ กินเลยเด้ กินหญ้าเลยเด้ มื้อทำอิดที่เพิ่นไปนำแม่นะ เพิ่นก็ไปกินดินซะก่อนเด้พี่น้อง กินดิน ไปแฮ่นดิน แล้วก็มื้อต่อมาก็กัดหญ้าเส้นหนึ่งสองเส้น กัดกันแล้วก็คายวาง แบบว่าอยากซิมเบิ่งหั้นนะ บาดมื้อต่อๆ ต่อๆ มาเพิ่นก็กินหลายขึ้นหลายขึ้น มื้อนี้นี่ก็กินเลยเด้นี่นะพี่น้อง นี่ก้มกินหญ้านำเอื้อยเลยเด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เห็นเอื้อยกินเพิ่นก็กินนำ สิแม่นบ่อิ่มคัก มื้อนี้พ่อวงก็คาเวียกแหน่แต่เว็นนะ บ่ได้ไปเลี้ยง ค่ำ 4 โมงแลงแล้วจึงค่อยไปเลี้ยงพี่น้อง กลับคืนมาก็ยังบ่อยากอิ่ม เดี๋ยวนี้ก็ 6 โมง กับประมาณ 2 ชั่วโมงที่ได้เลี้ยง ยังบ่อยากอิ่มพี่น้อง <laughs> เอาไปไป บัดนี้นะ เมือแท้ได้บัดนี้ได้ เมือเด้อ เมือเด้อ เมือแท้เด้อ ยังสิจอดกินอีกอยู่บ่ได้เด้อ เฮ้ย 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 ไป พาลูกเมือบัดนี้ค่ำแล้ว เมือได้ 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 เมือเด้อ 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 เฮ้ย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  เพิ่นผู้นี้กินซาซา ตุ้ยโกมู เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่น <laughs> หมูปลาฮอดสิได้เพิ่นยัง กินอยู่ได้แต่ละมื้อหั่นเด้ค่อยกินค่อยไปแบบ บ่ฮ้อนบ่หน บัดแล้วก็ตุ้ยก็มู เบิ่งพวกนั้น ตัวที่ไปก่อนหั่น จะเป็นหัวหน้าฝูง อิ่มบ่อิ่มบ่จักย่างลวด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 ไปลด เพิ่นผู้นี้ย่างตำหลังกิน กิน หลายๆ กินซ่าๆ สุดท้ายโตของเพิ่นก็อ้วนกับหมู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อเข้าคอกเด้อ แม่ใส่เพิ่นกะ ยังยืนลัดงัวอยู่ทางเบื้องหน้าเพิ่น เอางัวเข้าไปคอกกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะฮอดแล้ว ฮอดเทือนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าคอก เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปคอกเข้าไปคอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 อันนี้ก็คือหมากกระบกที่งัวเอามาพี่น้อง นี่มันมาอยู่ กองกกบกนี่แล้วมันก็คายออก กองไว้อยู่ ที่ บ่อนเพิ่นยืนคือจังซั่นก็เพิ่นจะคายลง เต็มพื้น